สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับได้ใช้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับขอบคุณมากครับ ได้ใช้ประโยคนี้สักทีนะครับ คุณหนูแต่งตัวไม่นัดกระผมเลย เหมือนกูเดินมาวางบิลน้ำมันแล้วก็เดินกลับบ้านกันได้ตอนนี้ วันนี้นะครับขออนุญาตต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตแห่งความอบอุ่นหัวใจครับ Her Verse and His Voice คอนเสิร์ต
Written by แอม อัจฉริยะ
ครับผม
สับยากเกินไป
แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยที่เราทั้งหมด 7 คนนะครับ มีโอกาสได้มารวมตัวกันนะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสร้องเพลงที่จรดจากปลายปากกายอดโปรดิวเซอร์เมืองไทยนะครับ ของพี่แอมอัจฉริยานะครับผมขอเสียงพี่แอมหนึ่งทีครับผม
นี่ก็คือเหมือนกับว่าพวกเราเป็น ตัวแทนของพี่แอมที่แบบว่ามาต้อนรับทุกคนเข้าพื้นที่ของพี่แอม
ครับ
บ้านของพี่แอมนะครับก็ในคอนเสิร์ตวันนี้มันจะถูกดีไซน์ไว้ด้วยบรรยากาศอะไรเหล่านี้เหมือนกับที่ผมเชื่อว่าคนฟังหลายๆคนที่ได้
ครับผม
ฟังงานของพี่แอมผ่านทางเสียงเพลงของพวกเราเนี่ยบางคนก็อาจจะยึดถือเพลงบางเพลงไว้เป็นเหมือนเพลงส่วนตัวของเรา
มุมโปรดของพี่คือมุมไหนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่มุมโปรด
อาจจะเป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
เราเน้นที่ฟังก์ชันหลักของห้องไหมหรือว่า
แบบ เราในที่เตียง
เราเน้นที่เตียงด้วยโอเค
เราในที่เตียง เราเอาไว้นอนเอาไว้นอน
เอาไว้นอน
กับคนที่เรารัก
ซึ่งนั่นก็คือช่วงบรรยากาศหนึ่งความรู้สึกหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ถูกไหมในบ้านหลังหนึ่ง
ใช่ครับ ในบ้านหลังหนึ่ง
หรือแม้แต่ในเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ขอบคุณครับที่ส่งให้
ใช่ สบายมากครับ สบายมากครับพี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟครับ
สำหรับผมพี่แอมก็เป็นนักแต่งเพลงที่สำหรับผมนะอันดับหนึ่งในดวงใจนะครับวันนี้ก็พี่แอมมีลายเซ็นที่ชัดมากแล้วก็ผลิตงานออกมาให้ศิลปินเยอะมากเมื่อวัน sound check กันก็คือทุกเพลงที่พี่แอมแต่งเนี่ย 3-4 ชั่วโมงนะครับมีเล่นกันฮิตทุกเพลงแต่วันนี้จะได้ฟังเพลงทุกเพลงที่พี่แอมแต่งแบบจุใจแน่นอนนะครับ
ครับ น้องนุนิวฮะ
ครับผม
ครับ
ช่วยกัน
สำหรับผมเองก็
ไปน้องนุนิวกัน
น้องนุนิวน้องนุนิว
อ๋อ เอาคุณนุนิว
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน
สวยเหลือเกินจ้ะ
นี่
งามเหลือเกินจ้ะ
ขอบคุณครับ
ข้างหน้ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
ให้เขาดูข้างหลังก่อน
หันหลังให้พี่ดูสักนิดนึงได้ไหม
ไอ้จริงผมยังไม่เห็นชุดตัวเองข้างหลังเลยครับว่าเป็น
นิดนึงนิดนึงเร็วๆ
เหรอ
มันเป็นไง
เรามีดีเราต้องโชว์นะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ พี่พีก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรเลยนุนิว่
นี พีพีอ่ะไม่ได้อยู่ข้างหน้าข้างหลังหรอก
เนี่ยเหรอ
ทีเดียวพอทีเดียวพอ
อ่ะทีเดียวทีเดียวทีเดียว
พี่ป๊อปก็มีนี่
ใช่ใช่
โชว์เขาซะหน่อย
พี่มีอะไรอีกวะเนี่ย เท่าที่พี่มีเนี่ย
เดี๋ยวฟังนุนิวก่อน
เป็นวัตถุทรงกลมเลย
ฟังนุนิวให้นุนิวก่อนให้นุนิวก่อน
ครับผม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพลงนะครับ ก็ใช่ครับวันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนน่าจะ รู้จักเพลงเป็นอย่างดีเลยครับ เพราะว่าพี่แอมนี่ถือว่าเป็น Queen of T-pop เลย ก็คือหลาย ๆ เพลงที่ผมส่วนตัวผมนะครับ ที่เคยฟังมาก่อนนั้นเนี้ยเพิ่งจะมารู้ว่าพี่แอมแต่ง ใช่ครับ นั่นแหละไม่มีอะไรครับบอกพูดเฉยๆ
ใช่
<laughs> นั่นแหละครับก็
จริงเยอะจริงเยอะ
แค่อยากจะบอกว่าดีใจมากที่วันนี้ได้มาร้องเพลงพี่แอมนะครับ เยอะมากๆ
แล้วคุณทีเจล่ะครับ
ครับผมขอบคุณที่ run สคริปต์ให้นะครับผมขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
<coughs> ครับผมก็ ในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ทุกคนจะได้ฟังเพลงที่ อาจจะมีแค่ในคอนเสิร์ตนี้ทีเดียวแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็คือ เป็นความพิเศษ อย่างหนึ่งทำไม Billkin มองเหมือนไม่เชื่อวะ
มีปัญหาแล้ว Billkin
เพลงที่ไม่มีแล้วหมายถึงว่าเป็นเพลงแต่งเพื่อคอนเสิร์ตนี้เหรอฮะ
ใช่เป็นเพลงที่แต่งเพื่อคอนเสิร์ตนี้บางท่อนบางลายแต่งเพื่อคอนเสิร์ตนี้แล้วจะไม่ได้ฟังที่อื่นอีกแล้ว
อ่า อ่า
ใช่
อ๋อ พี่ป๊อปฮะ
ป๊อปหน่อย
ใน
มาด้วยกันสิ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
งั้นในช่วงเวลานี้เดี๋ยวให้นุนิวไปเตรียมตัวก่อน
ได้เลย
ผมพูดอย่างนี้จะ spoil ไปไหมว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นนุนิวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
โอ้ยรู้ก่อนซะแล้วอ่ะ
ผมว่า ดีนะเราปรึกษากันก่อนคนดูเลยยังไม่ทันรู้
คุณจะพูดยังไงให้คนดูไม่รู้อยู่ดีนุนิวปลีกตัวไปนึกว่าจะไปรับงานซ้อนเหรอ
ถ้างั้นเอางี้ผมว่า เรา
เขารู้อยู่แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเรานี่เฟดตัวเนียนๆแล้วคนดูจะเซอร์ไพรส์
คนดูรู้อยู่แล้ว
อื
พอเหลือนุ
พี่พูดเลย
ม
นิวคนเดียวปั๊บเขารู้แล้วว่าจะเข้าโชว์นุนิว
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เอาหรือเราทำเป็นไม่พูดแล้วนุนิว
นี่
เรา fade ไปทั้งหมด
หายไปเอง
fade ตัวขึ้นแพลตฟอร์ม
เลยไหม เรามาหมดเลยดีกว่า
ใช่นุนิวอยู่สินุนิวอยู่สิ
เอานี่หายทุกคน
อ้าวให้ผมอยู่ทำไม
ถ้านุนิวไม่เริ่มคอนเสิร์ตนี้จะไม่
นูนิ นูนิว
run แล้วนะ
นูนิวต้องไปก่อน
หนูนิวต้องเดินออกก่อน
เอาเหรอ
คิวผมคือต้องไปข้างหลังไม่ใช่หรอ
ใช่ นูนิวต้องออกก่อน
ไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้
สรุปใคร run สคริปต์นะฮะ
นี่ ช่วงนี้ขอส่งนูนิวไปเตรียมตัวก่อนนูนิวเดินออก
คือน้องต้องไปเตรียมตัวก่อน อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวผมหายไปเงียบๆเองครับพี่ๆพูดเลยเดี๋ยวผมหายไปเอง
ขอโทษ ขอโทษทีฮะ
จังหวะหายไปเงียบๆใช่ไหมนุนิว
จังหวะหายไปเงียบๆนุนิวจังหวะนี้แหละ
เอาเลยครับพูดเลยเดี๋ยวผม
เอ๊ะทุกคนครับ
เอ๊ะเงียบๆไหมนะ
ทำไงดีวะ
ผมว่านี่เราน่าจะเริ่มต้นโชว์ได้เป็นอย่างดี
ไม่น่ามีใครเห็นนะ
อ่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงเพลงพี่แอมนี่มีเยอะ
ครับ
มากๆแล้วพวกเราก็เป็นเหมือนตัวแทนส่วนหนึ่ง
สุดๆแน่นอน
จริงๆมีหลายๆศิลปินที่ได้ทำงานกับพี่แอมมาในตลอดหลายปีหลายร้อยปีที่ผ่านมาที่เขาอยู่ใน
นิดเดียวเท่านั้น ครับ ใช่
โอ้
หลายร้อยปีเลยเหรอ
วงการ หลายร้อยปี
แอมไม่ใช่ยุทธยา แอม อัจฉริยา
อืม
อ่ะเอางี้เดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปทุกคนพร้อมดูคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมครับ อ่ะกักกันอีกแล้ว เลิกกักแล้วเดี๋ยวเตรียมร้องเพลงกันก่อน ฮะเตง โอเคไหมเตง ถ้าเตงพร้อมตัวเองส่งเสียงมาแล้ จบเฟสครับจบเฟส
โอเค
ไปแล้วฮะ6 ตัว 100
โพสครับ